สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสปป.ลาวพร้อมครับ สวัสดี FC ทุกคนด้วยครับ มื้อนี้ก็กลับมาอยู่กับช่องโก้หวานเจี๊ยบอีกหนึ่งวันนะครับทุกคน แต่มื้อนี้ เขาก็ ไม่รู้ว่าเมนูอะไรนะครับ แต่ว่าก็ที่ ปิดกับข้าวเขานะครับมื้อนี้ <coughs> นี่อยู่ในช่วงกำลังเตรียมเครื่องอยู่ <laughs> อีกหนึ่งวันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ทุกคลิปนะครับที่เราทำไปเราตั้งใจกัน ทุกอย่างนะครับ ลงทุนและลงแรง อยากให้ทุกคนเห็นนะครับ ว่าเราทำกันจริง ๆนะครับไป มื้อนี้ มาดูนะครับว่าเป็นเมนูอย่างนะครับ ทุกคน แต่ก็สแต็กเราเหมือนเดิมเนี่ย <laughs> ไม่ต้องห่วง นะครับ ช่องเขาบ่เคยขาดเรื่องพวกนี้สักเทื่อ แต่ไม่สนับสนุนนะครับ เรื่องแอลกอฮอล์นะครับ เด็กและเยาวชนนะครับ ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง และไม่ควรทำตามนะครับ นี่ครับพี่ต้า
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้โห ใส่เสื้อข่อย แต่ว่าหังใส่ในทับอยู่
บ่ได้ใส่ใส่
แสดงว่าบ่มั่นใจแล้วบ่มั่นใจเสื้อผมแล้ว
มั่นใจ
มื้อนี้นะครับเฮาสิมาเฮ็ด กระเทียมบ่ผัดก่อนบ่
อยู่ซื่อๆเป็นหยัง
กระเทียมติด ฮะ
อยู่ซื่อๆนะ
ให้ผมอยู่เฉยๆแล้ว ใส่ถังไว้เลย
ฮะ
สามฟองมาเลย เออ อุ๊ย มา เริ่มแล้วนะครับ ผมก็เริ่ม เดินไปเที่ยงแล้วนะครับ ทุกคน กับเมนูของเขาครับมื้อนี้ครับ อันนี้คือที่ล่อเขาลงท้องนะครับ บ่ได้กินข้าวมาหลายมื้อแล้ว <laughs> สแต็กเรามื้อนี้บ่ได้กินจักเทื่อข้าว นี่กำลังผัดนะครับทุกคน
หมูมา
ฮะ
มาเร็วๆ
นี่เอา
ใส่เลย เห็น
ใส่ไป
เขาไปคว้ามาจากโรงงานเขาไม่ได้ออกยังไงยักอย่าง
เมนูนี่ของฟรีไง เน้นกินครับเน้นกินเมนูนี่ เขาก็ซื้ออยู่
หัวหมูกันแต่สองมือแล้ว
อืมใช่ โอ้โหแม่ง <laughs> โคตรขายกันเลยวะ แต่เรานี่เพิ่งซื้อมื้อนี้นะ แต่เราเพิ่งซื้อมื้อนี้นะ
อยู่ดำปะ
ซีอิ๊วดำ
เออ
ซีอิ๊วดำเยอะกว่าครับ
ฮะทำละ
ใส่อยู่บ่
ใส่จักหน่อยก็ได้เอาบ่ใส่ก็ได้ ถ้าบ่มักดำ
เดี๋ยว
ถ้ามักดำๆคือกูก็ใส่
บ่ ผมชอบขาวๆครับ ยิ่งขาวยิ่งชอบเลย มาเบิ่งครับบรรยากาศนะครับกับเห็ดผัดข้าวเฮามื้อนี้ คือเก่าครับ เหมือนเดิม
หอมปะ
หือ
เป็นไง
ยังบ่ได้ใส่อยู่หอมนะบ่ได้บ่รู้
น้ำตาลจักหน่อย
น้ำตาลลงไป ดูดีกันเลยทีเดียวเชียว
ดี
เหมือนรีบนะครับวันนี้
ไม่รีบก็ปกติใส่เหล้า
ฮะ
มันสิบ่แซ่บเด้
เรา
มันต้องมีเหล้าแหมมันถึงสิแซ่บ
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ เอา
ใส่ น้ำตาลน้ำปลา
คือใส่ไปแล้วน้ำตาลนะซอสหอยก็ใส่ไปแล้ว
ซอสหอย อ๋อกระบอกแม้ว่าจะคิดกินกันนี่ไง
อ๋อ
แล้วก็ยกเหล้าสักหน่อยนึงแซ่บ
ข้อยนึกว่าเจ้าบอยข่อยว่าเอานั่นนี่ใส่ เอาไหมเขาใส่อย่างแนวบางอย่างนี่
น้ำตาลน้ำปลาธรรมดาละข้าวผัดธรรมดา
เออบ่มีหยังพิเศษเนาะ
ไม่มีหยังพิเศษ
เพราะว่าเขาบ่แม่นคนพิเศษ
พิเศษที่น้ำไผ่ไปล่ะ
เขาเป็นแค่คนรู้จัก
แต่ซอยมาหน่อยพูดข้าว้ผัดหมอบไง
โอ
ครับ เบื่อ เอา
เอาพริกไทยครับ พริกไทยลงไป
เหลือหลาย มักหลายแซ่บหลายมักหน่อยคิ้วหน่อย บ่มักบ่ต้องใส่
ต้องเคาะนะครับ เพราะว่าควงหม้อบ่ได้ดอก
สิหลุดมือ
มันสิหลุดมือ มันสิเหี่ย
กินครับ น้อง ผักหอม
หอมเปรย์นะครับ
หอม ก็ใส่หน่อยพูดผัดเขา
โอ้มันมีส่ำนี้เราบ่ได้เตรียมเครื่องไงลูกพี่
อ๋อ
ก็เอาแค่นี้ไปก่อน
เอาซ้ำนี่ละ ปิด
มากันง่ายๆเลยครับวันนี้ มากันง่ายๆเลยครับเพราะว่า
ผัดเข่าใส่หูหมู
ยังบ่ได้บอกเลยเพราะว่าหยังนี่
เอา ผู้ใดอยากกินก็ซิม คนบ่อยากบ่ต้องซิม
เอาช้อนมาแหน่ลูกพี่ นี่ใส่นะเอา ใส่แล้วข่อยเว้ยมื้อบัดทีนี้มื้อนี้ข่อยใส่อยู่เด้อ เสื้องามนะเสื้อตัวนี้ FC ใครอยากได้นะครับเสื้อตัวนี้ครับใส่เท่ๆได้นะครับ
ก็บ่ใส่เท่แล้วก็ใส่ซื่อนี่แหละ
คอมเมนต์มาว่าอยากได้ จะสิบอกว่าสิแตกยังไง
เพื่อ
ตามธรรมเนียมครับ แต่มื้อนี้ตามธรรมเนียมบ่ได้นะเหล้าผมเริ่มจะพอแล้ว เอากินก่อนเจ้า
บ๊ายบาย
กินก่อน
ชิมชิมชิมกูบ่กินกูบ่อยาก
กินก่อน เจ้านี่สิบายอย่างเดียวเลย
อย่ามีคำสอง
นี่แหละมื้อนี้ลวกเข้าลงท้องไปเลยอะ <laughs> บ่ผิดหวัง ถึกใจ
บ๊ายบาย
โด นใจไอ้เปือก ฝากช่องเอ้ยฝากเฟซไว้นะ Facebook
เฟซบุ๊ก
ฝากเฟซเรา
เปลี่ยนไป
เฟซเจ้า
เดี๋ยวมันจะได้ฝากมือยังกี่ฝากดอกบ๊ายบายมือยังฝาก
ฮะ ต้องฝาก
โทรฝากไม่ได้
ผมมีมือกลองนะครับมาตอนจบ เฮ้ย มือกลองผมติดเบิ่งมวยอยู่ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า
ควนหลง
เอาเสมือนเลย ไปแล้วครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับกดบันเจี๊ยบด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
จะไปนอนได้ยังไงเอามอไซค์ไป